บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า ขณะนั้นนักกฎหมายคนหนึ่งยืนขึ้นทูลถามเพื่อจะจับผิดพระเยซูเจ้าว่า พระอาจารย์ ข้าพเจ้าจะต้องทำสิ่งใดเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร พระองค์ตรัสถามเขาว่า ในธรรมบัญญัติมีเขียนไว้ว่าอย่างไร ท่านอ่านว่าอย่างไร เขาทูลตอบว่า ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านสุดจิตใจ สุดวิญญาณ สุดกำลัง และสุดสติปัญญาของท่าน ท่านจะต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านตอบถูกแล้ว จงทำเช่นนี้ แล้วจะได้ชีวิต ชายคนนั้นต้องการแสดงว่าตนถูกต้อง จึงทูลถามพระเยซูเจ้าว่า แล้วใครเล่าเป็นเพื่อนมนุษย์ของข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าจึงตรัสต่อไปว่า ชายคนหนึ่งกำลังเดินทางจากกรุงเยรูซาเล็มไปยังเมืองเยริโค เขาถูกโจรปล้น พวกโจรปล้นทุกสิ่ง ทุบตีเขา แล้วก็จากไป ทิ้งเขาไว้อาการสาหัสเกือบสิ้นชีวิต สมณะผู้หนึ่งเดินผ่านมาทางนั้นโดยบังเอิญ เห็นเขา และเดินผ่านเลยไปอีกฟากหนึ่ง ชาวเลวีคนหนึ่งผ่านมาทางนั้น เห็นเขา และเดินผ่านเลยไปอีกฟากหนึ่งเช่นเดียวกัน แต่ชาวสะมาเรียผู้หนึ่งเดินทางผ่านมาใกล้ๆ เห็นเขาก็รู้สึกสงสาร จึงเดินเข้าไปหา เทน้ำมันและเหล้าองุ่นลงบนบาดแผลแล้วพันผ้าให้ นำเขาขึ้นหลังสัตว์ของตน พาไปถึงโรงแรมแห่งหนึ่ง และช่วยดูแลเขา วันรุ่งขึ้น ชาวสะมาเรียผู้นั้นนำเงินสองเหรียญออกมามอบให้เจ้าของโรงแรม กล่าวว่า ช่วยดูแลเขาด้วย เงินที่ท่านจะจ่ายเกินไปนั้น ฉันจะคืนให้เมื่อกลับมา ท่านคิดว่าในสามคนนี้ ใครเป็นเพื่อนมนุษย์ของคนที่ถูกโจรปล้น เขาทูลตอบว่า คนที่แสดงความเมตตาต่อเขา พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า ท่านจงไป และทำเช่นเดียวกันเถิด พระวาจาของพระเจ้า ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ